ที่บริเวณสะพานมิตรภาพข้ามแม่น้ำสายแห่งที่สองชายแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายพันเอกนาทีทิมเสนผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองในฐานะประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาหรือ TBC ฝ่ายไทยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงรายเดินทางไปรับตัวคนไทยกลับประเทศไทยเพิ่มอีกสิบเก้าคนหลังได้รับการประสานจากด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ถูกคุมขังในคดีโทษต่างๆเช่นหลบหนีเข้าเมืองและลักลอบไปทำงานในประเทศเมียนมาหลังได้รับมอบตัวแล้วทางการไทยได้ตรวจสอบข้อมูลบุคคลทั้งสิบเก้าคนพบว่าชายหกคนเป็นผู้มีหมายจับในฝั่งไทยที่มาหลายจังหวัดซึ่งทั้งหมดรับสารภาพว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนบุคคลที่ไม่มีหมายจับไม่พบว่าเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์แต่อย่างใดจึงได้ให้เดินทางกลับภูมิลำเนา